สถานีต่อไป แยกลำสาลี Next station แยกลำสาลี
โอ้โห เบิ่งถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะ สถานีหัวหมากเนี่ย ตอนแรกที่บ่าวโบ้ถ่ายคลิปมาก็ถือว่าให้พี่น้องได้เห็นถึงการเดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้ออกมาทางชานเมือง เดี๋ยวยามแลงบ่าวโบ้จะเข้าไปกรุงเทพเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ บรรยากาศบนสถานีรถไฟสายสีเหลืองครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวโบ้จะเดินทางไปที่ลาดพร้าวนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าบรรยากาศของรถไฟสายสีเหลืองค่อนข้างที่จะมีผู้โดยสารบ่หนาแน่นเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีวันเสาร์กันแล้วกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่ามีความตั้งใจนะ จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะฮะ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทย ว้าว ฝั่งนี้จะมีที่นั่งของผู้ทุพพลภาพนะครับ ที่นั่งของพระสงฆ์นะฮะ ที่นั่งสำรองของคนชราและคนท้อง เด็ก และก็ผู้พิการนะครับ ฝากแนะนำนะฮะ เพื่อนๆ ที่อยู่ทางบ้าน ถ้ามาเที่ยวประเทศไทยนะ จุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นที่นั่งสำรองเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ ห้ามไปนั่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะเป็นการเสียมารยาท และจะเป็นการที่แบบว่าแสดงถึงมารยาทของเฮาพร้อม และความรู้ของเฮาพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่คือการเดินทางของบ่าวโบ้ช่วงวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ
กลันตัน
ท่านผู้ชมครับนะจากจุดที่บาโบเดินทางมาจุดแรกๆนะฮะสถานีรถไฟฟ้านะฮะน้องพี่น้องเนาะสายสีเหลืองมันนี้ครับน้องเก๊กฮวยเนาะพี่น้องจะให้ท่านผู้ชมเห็นถึงความตื่นตาตื่นใจนะฮะจุดนี้เป็นสถานีหัวหมากพี่น้องเอ๋ยนะจุดนี้เป็นจุดที่บาโบอยากมาหลายที่สุดนะฮะจะมองเห็นนะครับ รถไฟเนาะพี่น้องเนาะสามสายที่จะวิ่งตัดกันนะจะเป็นด้านล่างและก็ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีแอร์พอร์ตลิงก์นะครับ สถานีนี้คือสถานีหัวหมากนั่นเอง ว้าว ความตื่นเต้นความตื่นตาความตื่นใจพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ท่านผู้ชมเอ๋ยนี่บ่ประเทศที่กำลังพัฒนาพี่น้องเอ๋ยนะฮะเพิ่นพัฒนาแบบนี้บ่นะฮะ เห็นแต่ความเจริญเห็นแต่ความศรีวิไลนะฮะฝั่งนี้จะเป็น ถนนด้านล่างจะเป็นถนนศรีนครินทร์เนาะพี่น้องฝั่งนี้จะเป็นถนนที่เชื่อมต่อเข้าไปในกรุงเทพพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าว มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้จะมองเห็นเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะ รถไฟสายสีเหลืองนะฮะฝั่งนี้ก็จะไปทางลาดกระบังเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะสถานีหัวหมากเนี่ยตอนแรกที่บาโบถ่ายคลิปมากก็ถือว่าให้พี่น้องได้เห็นถึง การเดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะพี่น้องมื้อนี้บาโบออกมาทางชานเมืองเดี๋ยวยามแลงบาโบจะเข้าไปกรุงเทพเด้อ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่การเดินทางช่วงวันหยุดของบาโบบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนโอ้โห จากฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเสียดายเด้เสียดายเด้บาวบูบ่มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะได้มา เห็นนะฮะหรือว่ารับชมช่วงที่ รถไฟฟ้านะฮะ แล้วก็รถไฟทั้ง3สายวิ่ง ตัดกันเนาะพี่น้องเนาะจุดนี้แหละพี่น้องเอ๋ยจะเป็นจุดที่ โอ้โหตื่นตาตื่นใจขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
The next train รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก 30 นาที
รถไฟฟ้าที่ไม่มีคนขับพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สุดยอดประเทศไทยนะประเทศไทยเพิ่นมีรถไฟฟ้านะฮะตั้งหลายเส้นหลายสายพี่น้องเอ๋ยนับบ่หวานนับบ่ไหว10กว่าสายนะที่บ่าวบ่เคยเห็นที่บ่าวบ่เคยรู้เนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมท่านใดฮู้ก็บอกบ่าวบ่ได้เด้อนะครับ ฝั่งนี้รถไฟสายสีเหลืองมาแล้วเดี๋ยวบ่าวโบจะเดินทางไปต่อพี่น้องเอ๋ยเก็บภาพบรรยากาศการเดินทาง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวโบจะบ่ถ่ายคลิปวิดีโอด้านในเด้อพี่น้องเด้อ
สถานีต่อไป ศรีกรีฑา Next station ศรีกรีฑา สถานีต่อไป แยกลำสาลี Next station แยกลำสาลี
โอ้โหเบิ่งถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งชานเมืองเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะแต่ว่าเป็นเขตกรุงเทพ อันนี้ก็จะเป็นคลองแสนแสบนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้บาวโบก็ถือว่าถึงบางกะปิแล้วพี่น้องครับ จากรถไฟสายสีเหลืองนะฮะบาวโบจะเดินทางต่อด้วยทางน้ำพี่น้องให้ สิเข้าไปกรุงเทพแต่บ่ฮู้ว่าไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งนะฮะว่าบาวโบจะไปถูกทางหรือบ่นะฮะส่วนจุดนี้นะจะเป็นเส้นทางที่เขาไปทางพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยลาดพร้าวนะพี่น้องนะตอนนี้บาวโบอยู่ที่ถนนลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่มาจากถนนสุขุมวิทนะตรง สถานีสำโรงครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ที่ว่าฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาวโบขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับ บนถนนลาดพร้าวพี่น้องเอ๋ยครับจะมองเห็นคลองน้ำนะน่าจะเป็นคลองแสนแสบพี่น้องเอ๋ยที่ทะลุไป โอ้โห ลงจากรถไฟฟ้ามาพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบจะมุ่งหน้าไปทางเดอะมอลล์เนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นเดอะมอลล์บางกะปินะพี่น้องนะ หรืออีกอย่างเนาะบาวโบบ่เคยมาจักเทื่อเนี่ย หรือว่าเคยมาก็จำบ่ได้นะลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ย โอ้โหความเจริญความตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ้ย ถนนเมืองไทยนะฮะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะฮะ ออนซ่อนอีหลีนะฮะออนซ่อนออหลอ ออนซ่อนกระเดียออนซ่อนกระหล่อพี่น้องเอ้ยนะฮะ บอกกันเลยว่าสะอาดเนาะพี่น้องเนาะทางเดินทางยางนะ บ่มีสิ่งปฏิกูลนะฮะบ่มีสิ่งที่เป็นสกปรกเลยทุกท่านเลย จะมีลิฟต์เนาะพี่น้องเนาะลิฟต์สำหรับ คนชราเนาะพี่น้องหรือว่าเด็กน้อยคนท้อง ที่เพิ่นบ่สามารถ ใส่บันไดเนาะขึ้นมา เดี๋ยวจะมองไปข้างหน้านะฮะจะไปทะลุเห็นสิ่งที่บอกให้เลยว่าโอ้โห สิ่งที่บาโบเองอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นและก็สัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห รถไฟ โอ้โหถนนพี่น้องเลยนะฮะ ด้านล่างจะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมยาวไปหลายกิโลเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ก็ถือว่าบาโบเองลงจากรถไฟฟ้าน้องพี่น้องน้องก็ฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันการเดินทางวันนี้นะฮะจะไปต่อที่การเดินทางทางเรือนะฮะบนคลองแสนแสบจะเข้าไปประตูน้ำนะฮะฝากท่านผู้ชมติดตามเป็นกำลังใจให้บาโบในเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะวันนี้ก็ถือว่า ออกมาทาง แถวๆนอกของกรุงเทพแต่บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะกับเขตกรุงเทพนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บางกะปินั่นเอง โอ้โห ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่มักและชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบน้ำเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันมื้อนี้คลิปนี้สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ